คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ ต้องรู้เรื่องแล้วล่ะ เพราะว่าเกี่ยวกับผีก็หลายคนกลัวกัน โดยเฉพาะเทปนี้เราสืบเนื่องจากเทปที่แล้ว นั่นก็คือการปราบผีชนิดหนึ่ง
ครับ
เพราะว่ามันมีวิธีปราบผี การไล่ผีหรือทำยังไงแล้วแต่เยอะแยะมากมาย แต่หนึ่งวิธีที่เราเคยได้ยินกันก็คือ การจับผีลงหม้อ
โอ้ครับ
ทำได้ไหมทำยังไง แล้วก็ใครเป็นคนทำได้บ้าง
ครับ
อันนี้น่าสนใจคุณต้าเคยได้ยินหรือว่าเคยเห็นในหนังไหม
เมื่อก่อนนี้ยุคเราไง
แม่นาค
ใช่ไหมฮะหนังทุกเรื่องอ่ะจะต้องจับผีลงหม้อหม้อแม่นาคที่เขามี
แล้วไปถ่วงน้ำ
แล้วก็ต้องมีแบบว่าเป็น
พยัน
ผ้ามาสีแดงอันนี้มันมีทุกเรื่องในยุคนั้น
อือหือ
แต่ยุคนี้ไม่ค่อยมี
อืม
แต่ว่าเรื่องที่อยากจะถามคือสมมุติในเคสกรณีมีหมอผีเพื่อนเราโดนผีเข้าแล้ว
อืม
เป็นผีปอบ
ครับ
แล้วเขาจะหมอผีเขาจะมาทำยังไงวิธีการ จับลงหม้อนี่มันจับอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
เคยเห็นจับลงขวดเหมือนกันสมัยยุคหนึ่งที่
มันทำได้หมดเลย
จับปอบลงขวด
นะฮะ
อือฮึ
อ๋อที่เอาไปตาม
ใช่
แต่ว่าไอ้เนี่ยอยากจะรู้ว่าเขาจะเริ่มวิธีการแบบขั้นหนึ่งขั้นสองยังไงฮะ
ครับผม
ก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าการปราบผีการจับลงหม้อจะเป็นวิธีสุดท้ายที่เราจะทำเพราะว่ามันจะเป็นการผีตัวนั้นจะค่อนข้างทรมานเพราะมันจะถูกกักขัง
อืม อืม
จะใช้เฉพาะในกรณีที่ผีตนนั้นดุมากหรือว่า แบบไม่ยอมจบอะ
อืม
ไล่ไปแล้วก็มาเข้าใหม่ไล่ไปแล้วก็มาเข้าใหม่อย่างเงี้ยก็จะต้องจัดการให้หลาบจำหรือว่าเพื่อไม่ให้ไปวุ่นวายกับใครอีก
ผมถามนอกเรื่องนิดหนึ่งเวลาไล่ไปผีออกไปแล้วครับผีเนี่ยเขาจะต้องไปสิง
อืม
ที่อื่นไหมหรือว่าเขาจะลอยไปแบบอิสระ
ก็เขาก็ล่องลอยอยู่ตามธรรมชาติก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่
ไม่ได้แปลว่าไปจบไปแล้วเดี๋ยวก็จะต้องไปหาเรื่องคนอื่นเข้าใช่ไหมฮะ
ถ้าเขาไม่ได้มีความอาฆาตแค้นอะไรพิเศษเขาก็ไม่ค่อยยุ่งกับคนหรอก
ก็ลอยไปแบบอิสระไป
เขาก็ลอยไปของเขาอยู่ตามของเขาตามธรรมดา
อืม
เพราะฉะนั้นคือจำเป็นเท่านั้นถึงจะต้องทำแล้วก็การจับลงเนี่ยไม่จำเป็นต้องจับลงหม้ออย่างเดียวอะไรก็ได้ที่เป็นภาชนะเมื่อกี้เอสบอก
อืม
ใส่
เป็นขวด
ลง
ครับ
เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เทียน
มันจะมีจะต้องเป็นภาชนะที่
ต้องที่ปิดได้
จริงๆถามว่าปิดไหมมันมีอีกแบบนึงนะจับลงถ้วยน้ำก็
อ่า
จับลงถ้วยน้ำ
มีหลายแบบก็คือหลักๆวิธีการก็คืออย่างสมมุติว่า เอสโดนปอบเข้าสิงโดนปอบเข้าสิงปุ๊บเราก็จะต้องจับเอสมาจับการมัดไว้ก่อนเผื่อว่าอาละวาดโวยวายอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการเหมือนมัดตาสังศพเพื่อเป็นการสะกดเอาไว้ก่อน
อืม อืม ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะต้องเจรจาหรือใช้
ตอนนั้นเนี่ยนะเอสนี่จะแรงเยอะไหมครับ
ก็บางทีถ้าผีเข้า3คนก็เอากันไม่อยู่ต้องผูกต้องอะไรกันนะเพราะผีมัน
อ๋อ
อืม
เข้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แบบอ่อนแรงหมดแรงใช่ไหม
ส่วนใหญ่ถ้าผีดุๆนี่มันหนักกว่าเดิม
อืม
อะไรประมาณก็ต้องช่วยกันจับเสร็จแล้วก็ต้องขู่อาจจะต้องใช้ทั้งอาคมใช้ทั้งน้ำมนต์ใช้ทั้งมีดหมอใช้หวายอาคมก็แล้วแต่ที่ท่านถนัดในแต่ละองค์
ครับ
โดยวิธีการไล่ถ้าเป็นการไล่ลงหม้อก็คือส่วนใหญ่เขาจะไล่จากข้างบนลงล่าง
อันนี้คือผู้รู้แล้วก็คือหมอผีใช่ไหมฮะไม่ได้ทำมาเองละ
เขาจะไล่ จะค่อยๆ ไล่จากต้นทางออกอาจจะมีการไล่ออกจากปลายนิ้วไล่ออกจากปลายเท้าไล่ออกจากหัวลง
เคสเนี่ยคนที่ทำเนี่ยจะเป็นพระหรือว่าเป็นหมอผีหรือว่าเป็นหมอธรรมฮะ
ก็ จริงๆก็เหมือนกันหมดถ้าเรียนวิชามาก็ทำได้หมด
อืม
เรียนวิชามาก็ทำได้หมดแต่ว่าอาจารย์ท่านก็เคยเล่าว่ามีบางเคสต้องไล่ออกทางหัวก็มีท่านบอกถ้าเกิดเป็นพวก โดนพวก ลุกขเทวดา อะไรอย่างเงี้ยเทวดาเขาต้องออกทางหัวถ้าผีออกทางเท้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเคล็ดของเขา
อืม
สมมติว่าเอสเป็น
โดน
ปอบ
โดนปอบแล้วกัน
ผี เราจับมัดไว้แล้วก็ต้องมีคาถาในการไล่ก็อาจจะใช้มีดหมอในการค่อยๆไล่ดันออกมาเพราะฉะนั้น
อืม
ขาก็จะต้องถูกยื่นออกไป
ครับ
อาจจะใช้น้ำมนต์ราดเพื่อไล่ออกทางขาหรือว่า
น้ำมนต์ก็คือปลุกเสกมาแล้วก็ราดไป
ไล่ออกเสร็จแล้วก็เอาหม้อเนี่ยมาตั้งไว้เพื่อไล่ให้มันลงในหม้อเพราะ พอไล่ให้ลงในหม้อเสร็จที่ต้องมีผ้ายันปิดก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้มันออกข้างบนบางทีก็ลงด้วยยันตีนิสิงเหลงด้วยอะไรต่างๆเพื่อกันไม่ให้มันออกอันนี้คือลักษณะแบบทั่วไปสำหรับการ
ทุกอย่างที่จะใช้คือต้องมีรูไว้กักใช่ไหม
ใช่
หม้อถ้วย
แต่ว่าบางอันก็ไม่จำเป็นนะอย่าง ในสายของ เอาหลวงปู่ทองกันสายหลวงปู่ทองวัดราชโยธาเนี่ยเขาเรียกผีลงไข่ ใช้ไข่ดิบ
อืม
กับน้ำมันจันทร์
อืม
ก็คือเอาไข่ดิบกับน้ำมันจันทร์เนี่ยคือต้องเอาน้ำมันจันทร์มาถูก่อนเพื่อให้มันไม่ฝืดมากแล้วน้ำมันจันทร์เนี่ยถ้าเกิดคนโดนผีเข้าน้ำมันจันทร์ที่เสกมาแล้วทาปุ๊บมันจะร้อนเลยเขาจะรู้เลยว่าไอ้นี่โดนของหรืออะไรต่างๆแน่แล้วเขาก็จะลูด
อืม
ไล่มาตามมือ
ไล่จากหัวเหรอครับ
ไล่ออก ไล่จากส่วนตรงกลางเนี่ยออกไป
อืม
ตามมือก็ออกจากปลายนิ้วทีละนิ้วทีละนิ้วอะไรอย่างเงี้ยออกไป
ทีละนิ้วนี่หมายถึงว่าอะไรมันออกจากนิ้วฮะ
ก็คือ ถ้าโดนคุณไสยก็ดีถ้าโดนผีก็ดีเขาก็จะ
ก็เหมือนแบบว่าระเหยไปจากนิ้ว
ไล่ออก
ครับ
มันจะถูกดูดเข้าไปในไข่ มันจะถูกดูดเข้าไปในไข่
อ๋อหมายถึงว่ามันทุกอย่างเนี่ยเหมือนแบบดูดซึมเข้าไปไอ้ไข่เนี่ย
ซึมเข้าไปในไข่
อืม
มันจะถูกซึมเข้าไปในไข่ซึ่งวิชา
มันไม่ซึมเข้าไปในมือของคนทำใช่ไหมฮะ
ก็คือมันจะเข้าไปในไข่มันจะมีคาถากำกับในการไล่เขาก็จะไล่ที่ต้องไล่หลายจุดคือเพื่อเผื่อว่ามันหนีไปจุดอื่น มันก็จะต้องไล่ให้หมดจุดแล้วก็บางทีไม่ได้ทำวันเดียวด้วยบางทีวันเดียวไม่หมดก็ต้อง2วัน3วันอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเคล็ดด้วยว่าระหว่างทำห้ามกินของคนที่เป็นผู้ป่วย
อืม
หมายความว่า
มันติดเชื้อกันไหมฮะคนทำ
มันไม่ได้ติดเชื้อก็คือสมมุติว่าบ้านผู้ป่วยเขาสงสารหมอเหนื่อยมาทำอย่างเงี้ยเลี้ยงข้าวไม่ได้นะห้ามกิน
อืม
อืม
กินได้แต่น้ำเปล่าอย่างเดียวเพราะก็ถือว่าไปกินของเขาทั้งที่ยังเอาของเขาออกไม่ได้
อืม
เหมือนกับเป็นติดสินบน
ครับ
ต้องรักษาจนหายแล้วนะถึงจะกินได้
อืมก็เป็นความเชื่อตรงนี้
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
อันนี้ในกรณีที่ไข่แล้วกรณีที่ลงหม้อนี่มันทำไงเพราะว่าหม้อมันไม่ได้ มันห่างตัวครับ
คือมันเป็นการยิงลงได้เลยคือถ้าออกปุ๊บเขากำหนดให้ลงตรงนั้นได้เลย
อ๋อเขาก็สวดไปตรงนั้น
เพื่อยัดให้มันลงตรงนั้นเข้าไปเลย
บทสวดส่วนใหญ่ใช้บทอะไรครับ
มันก็มีหลายบทมีคาถาเฉพาะของเขาก็มีแล้วก็มีพวกบางทีถ้าทั่วไปก็เป็นพวกอิติปิโสถอยหลังพวกยถาพุทโมนะถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไล่ออกอะไรเงี้ยก็มีแต่อย่างไข่เนี่ยอาจารย์มานะท่านเคยถามพระครูวิชัยว่า
โอ้ครับ
ไล่ออกไปในไข่แล้ว ไข่นั้นกินได้ไหม
เฮ้ยใครจะกิน
พระครูบอกว่าถ้ากล้าก็กินได้เพราะเองอย่าลืมว่าตอนผีมันเข้าอ่ะเข้าทางไหนมึงก็ไม่เห็นเพราะฉะนั้นตอนที่มันออกไปแล้วอ่ะมึงก็ไม่เห็นแล้วมันไปไหนท่านบอกว่าถ้ากินเข้าไปแล้วจะกันผีได้เหมือนก็แก้เคล็ดกินผี
อืม
อ๋อ
แต่ท่านบอกว่าคนไม่ค่อยกินหรอก
กินผีจะกันผีได้
เป็นเคล็ดคือจริงๆผีมันออกไปแล้วมันเป็นไข่ที่ผ่านการ
แล้ว อ๋อแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผีไม่ออกแล้วเราไปกินผีเนี่ยมันไม่ได้โดนสิงอ๋อไม่ได้แก้ผีแล้วอันนั้น
กัดจัดการผีไปแล้ว ก็เข้า ไม่ได้แก้อันนี้คือถ้าเมื่อออกแล้วแต่ท่านบอกมันไม่มีใครกินหรอกเพราะมันจะเหม็นกลิ่นน้ำมันจันทร์มันจะ
ครับ
อืม
เหม็นกินไม่ได้
ครับ
แต่ท่านพูดว่าถ้ากล้ากินจริงๆก็กินได้
แล้วถ้าผีอยู่ในนั้นแล้วเราตอก
ไม่มีอะไรเลย
แล้วเผาไปผีจะสลายไปเลยไหมฮะ
ท่านบอกว่าถ้าสมัยก่อนมันจะมีพวกเล่นกลที่แบบว่าเป็นรูดแล้วต่อออกมาเป็นเส้นผมเป็นอะไรท่านบอกอันนั้นไม่ใช่
ฮะ อืม
อืม
ถ้าของจริงท่านบอกของจริงนิ่งเป็นใบไอ้โฉงฉางเนี่ยไม่ใช่ของจริงเพราะเดี๋ยวนี้มันมีวิธีการเจาะแอบเจาะรูแล้วก็ใส่ของลงไปได้ถ้าของจริงเราอย่าลืมว่าตอนผีเข้ามันไม่เห็นเข้ามาทางไหนเพราะฉะนั้นตอนออกมันก็สลายไปเลยมันไม่ได้ไปเข้าอะไร
อืม
อันนี้ก็เป็นวิธีการรูดไข่
อืม
ตกลงที่สมมุติรูดไข่เนี่ยผีจะอยู่ในไข่หรือว่าสลายไปฮะ
เหมือนกับเป็นวิธีการเรียกออกพอมันออกไปแล้วคือมันก็ไปเลยมันก็ไปเลยแต่อย่างถ้าเกิดเป็นสายหลวงพ่อปานนั่นเรียกลงถ้วย
ครับ อืม
อืม
เป็นถ้วยน้ำซึ่งไม่ต้องปิดฝาด้วยนะ
ครับ
ไม่ต้องปิดฝาด้วยเป็นถ้วยน้ำสมมุติว่าเอาถ้วยน้ำมาถ้วยหนึ่งวาง
เราก็ทำพิธีไป
เดี๋ยวนะสมมุติว่าเอสเป็นคนที่โดนผีเข้าแล้วก็เอาถ้วยน้ำมาวาง
อ่า แล้วนี่สมมติอันนี้เป็นถ้วย
อืม
วาง
เราจะต้องเอาถ้วยน้ำมาวางแล้วก็เอาเทียนมาวางบนถ้วยแบบนี้
อืม
ครับ
ให้แสงไฟเนี่ยเวลาจุดเทียนเนี่ยน้ำมันจะหยดเหมือนน้ำมนต์
ครับ
อ๋อฮะ
ตั้งน้ำมนต์
ต้องเอ็นเทียน
ถามว่าทำไมอาจารย์บอกว่า เพราะเตโชธาตุตัวนี้จะช่วยทำให้เวลาผีออกมามันโดนเตโชธาตุแล้วมันไม่กระจายออกไปมันจะตกลงข้างล่างเหมือนน้ำตาเทียน
อืม
ถูกดึงลงไปถูกดึง
ถูกดึงลงไปมันจะโดนไฟเนี่ยกันไว้ให้ลงไปในน้ำ
ครับ
แล้วก็เวลาทำเนี่ยจะต้องมีการใช้ดินสอพองมาขีดเส้น แล้วก็ภาวนาด้วยไตรสรณคมเพื่อกันไม่ให้ผีมันมาเข้าไอ้คนเรียก
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ที่เขากันตาสั่งกันแล้วก็หมอผีมาแล้วลูกศิษย์ก็มาตัวสั่นกันอยู่ในนั้น
อะไรอย่างนั้น อะไร
อืม
เวลาเรียกก็จะใช้วิธีเคาะเรียกเคาะให้ออกมาแล้วก็ตัวถ้วยเนี่ยก็ต้องเสกด้วยอาการ32เสกด้วยขันธ์5คือเสกให้เหมือนกับว่าถ้วยนี้มีรูปพร้อมที่ผีจะเข้าสิงแทนได้
ครับ ครับ
อืม
เพื่อให้มันออกจากคนนั้นมาเข้าสิงถ้วยแทน
หมายถึงว่าเสกให้มันเหมือนอารมณ์เป็นเหมือนคนนะฮะ
ครับ
ใช่อารมณ์ให้มันเหมือนคน
ถ้างั้นเอาตุ๊กตาอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็มันจะตั้งเทียนอะไรไม่ได้ไง
ครับ
แล้วที่สำคัญคือตอนที่เราเรียกลงเนี้ยเราไม่ได้ปิดฝาเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นวิธีการแค่ไล่มันออก พอเราเสกมาเสร็จพอมันลงจนคนหายเสร็จปุ๊บเขาก็จะใช้คาถาพระเจ้าห้าพระองค์ย้อนหลังยะถาพุทโมนะแล้วก็สาดทิ้ง
อืม
เนาะ
ก็คือผีนั่นก็ไปแล้ว ผีนั่นก็ไปแล้วอันนี้ก็คือเรียกลงถ้วย
อันนี้ในกรณีผีไม่ดุไม่อันตรายก็คือไปไปก็ไปไปปล่อยไป
ก็แบบว่าปล่อยมันไป แต่ถ้าเป็นแบบที่จับลงหม้อพิเศษอย่างสายวัดประดู่เนี่ย
อืม
อาจารย์มานะเคยเล่าว่าหลวงพ่อสละท่านเคยทำท่านจะทำในกรณีที่แบบบิณฑบาตก็แล้วอะไรก็แล้วมันก็ไม่ยอม
ครับ
ท่านก็ต้องเรียกมันลงหม้อเสร็จแล้วท่านบอกว่าลงหม้อถ้าเอาไปถ่วงน้ำมันก็จะเหมือนในหนังเผื่อมีคนไปงมแล้วไปเปิดออกมาอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยท่านบอกว่าท่านจะเอาหม้อนั้นไปสุมไฟ จนหม้อดินระเบิด
อืม
ถามท่านว่าทำไมหม้อดินระเบิดแล้วผีมันหายท่านบอกกูก็ไม่รู้มันหายไปไหนแต่มันไม่เคยกลับมาอีกเลย
อืม
เพราะเราอย่าลืมว่าเราเคยพูดถึงเรื่องผีอะว่าผีเนี่ยเขากลัวไฟถ้าเป็นพวกผี
อืมเพราะเท่าที่ดูเหมือนจะแพ้ไฟป่ะฮะ
เพราะผีธรรมดาที่พลังงานน้อยเนี่ยเนื่องจากว่าผีจะมาปรากฏในโลกได้เนี่ยเขาต้องรวมธาตุในการมาปรากฏตัว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นพวกผีที่กำลังน้อยเนี่ยเจอแค่เสียงเปิดเครื่องเสียงดังๆหรือว่าเสียงประทัดตูมตามตูมตามเนี่ยธาตุเขาก็เจอหมด
อืม
เพราะฉะนั้นยิ่งเราเอาหม้อไปเผาจนระเบิดเนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่ร้อยองศา
ครับ
คือเหมือนกับเผาตัวธาตุที่เขาจะรวมจนระเบิดคือเขาหมดแรงไปเลยอ่ะ
อืม
มันก็เลยโอกาสที่จะฟื้นมาก็ยากแต่ถามว่าเขาถึงขั้นแบบไม่ได้ไปผุดไปเกิดไหมไม่มีทุกอย่างมันเป็นไปตามกรรมเพียงแต่ว่าก็เหมือนกับเขาสลายพลังงานหมดจนไม่สามารถกลับมาทำอะไรได้แต่ท่านก็จะบอกว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าทำเพราะว่ามันโหเขากว่าจะกลับฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยมันยากมากนอกจากกรณีที่
อืม
อ้าวแต่ว่า
พูดยังไงก็ไม่ฟังอย่างเงี้ย
ถ้าฟื้นก็ไปสิงคนอื่นอีก
เหมือนกับคนมันดูหนังจอมยุทธแล้วโดนดึงวิชายุทธออกไปหมดแล้วมันก็จะแบบหมดอะไรตายอยากหมดอะไรอย่างเงี้ยไปอะไรเงี้ย
ครับ
อะไรประมาณนั้น
อืมนะครับก็เป็นการ เรียกว่าจับผีลงหม้ออย่างที่เราเห็นกันอยู่
คนทั่วไปทำไม่ได้ช่วยเพื่อนไม่ได้ใช่ไหมฮะ
โอ้โหถ้าวิธีพวกนี้ต้องเป็น
ท่องอิติปิโสถอยหลังไงสมมติในกลุ่มนั้นนะมันมีฮะ
ไม่ได้คือต้องเรียนมาต้องมีครูคุมด้วยนะคือถ้าเราเรียนถ้าเราท่องเองเฉยๆบางทีกำลังครูไม่ได้
ก็ไม่ได้อีก นั้นผมถามนิดนึงเอาในแง่ของการใช้งานจริงนิดนึงนะฮะไปแคมปิ้งกันเพื่อน ชักตาตั้งผีเข้ารู้ว่าเป็นปอบปั๊บทำไงดีฮะโทรเรียกหรือยังไงฮะ
ถ้าโทรเรียกไม่ทันง่ายที่สุดคืออย่างที่ผมบอกให้พกพระไว้เสมอ
อืม
เอาพระนั่นแหละเหมือนในหนังเลยเอาพระคล้อง
เหมือนปฐมพยาบาลชั่วคราวตอนแรก
เอาพระคล้อง
พาคล้องปุ๊บ
ต้องอธิษฐานกันนะบอกหลวงพ่อช่วยให้ไล่เขาออกไปเอาพระคล้องหรือเอาพระทำน้ำมนต์แล้วก็ราดเขาอะไรเงี้ยเพื่อใช้ธาตุน้ำเนี่ยไล่ออก
ครับ
อืม
อันนี้คือขั้นต้น
เบื้องต้น
แล้วยังไงต่อครับเอาแบบเป็นรูปเป็นร่างเลย
ถ้าไม่หายก็ต้องไปวัดแล้วต้องไปวัดไปหาครูบาอาจารย์หรือหมอผีที่เขา
อืม
แล้วก็ขนกันไป
ทำเป็น ต้องขนกันไป
วัด แล้วก็เดี๋ยวพระไปแจ้งพระพระก็จะไปติดต่อเองว่ามีหมอทำมีอะไรผู้เชี่ยวชาญ
จะต้อง ส่วนใหญ่ถ้าเป็นพระเกจิท่านทำเองได้
ครับ
ถ้าเอาให้ดีไปหาพระดีกว่าเพราะบางทีเราไปหาหมอผีเนี่ย
ไปหาพระ
มันทำใส่เราซ้ำเพราะมันอยากได้เงิน
มีไหมครับว่าวัดก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์เขาก็ตกใจแล้วก็ไล่ให้ไปโรงพยาบาล
ก็มีถ้าเราไปวัดในเมืองอะเรียบร้อยพระทำไม่เป็น
อืม
ต้องเป็นพระที่แบบเป็นแนวเกจิที่แบบท่านศึกษาวิชาพวกนี้มาสักหน่อยหนึ่งก็จะช่วยได้ดีกว่า
โอ้โห
เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าอย่าให้มันเข้าเลยเพราะว่าถ้าเข้าแล้ววุ่นวายโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเราห้อยพระสวดมนต์เอาไว้ป้องกันไว้ก่อนก็กันได้เยอะแล้วล่ะยิ่งถ้าเกิดเป็นพวกวิชาพวกยันเกาะเพชรตารางเพชรโสรสอะไรพวกนี้ผีเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
อืม อืมอืมนะครับก็เป็นหนึ่งวิธีป้องกันนะครับถ้าใครเจอผีแบบนี้ก็แก้ไขเบื้องต้นเสร็จแล้วก็ต้องไปหาคนที่เขามีวิชา อาคมจริงๆที่จะช่วยทำได้นะครับเพราะยังในยุคปัจจุบันนี้ถ้าที่ฟังจากใน
เข้าวัด
The Ghost Radio ก็ยังมีอยู่จนถึงยุคนี้
ครับ
มี
ปีพศนี้ก็ยังมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่นะครับจากอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นก็เผื่อเจอตัวเองจะได้รู้ว่าวิธีการทำงาน
แล้วก็อย่าลืม ขอต่อรองว่าคืนธาตุกลับคืนด้วยก่อนจะไป
อืม ใช่นะครับเผื่อเจอจริงๆนะไม่แน่ใจก็เอาไว้ว่าเป็นประดับความรู้ไปแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ดูรายการอยู่นะครับก็เป็นถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับใครที่อยากจะฟังเรื่องไหนที่แบบเรื่องแปลกๆเรื่องเครื่องรางของขลังเรื่องวัตถุมงคลหรือว่าเรื่องเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับติดตามได้ที่ช่องพวกเรานะครับ
ครับ
GHOST GURU นะครับไม่ว่าจะเป็นวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณตอนใหม่ๆนะครับวันเสาร์ 3 ทุ่มคุยอาจารย์อาทิตย์สดๆนะครับที่แฟนเพจนะครับแล้วก็มีเทปรีรันในวันพุธ 2 ทุ่มครึ่งทาง YouTube นะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe กด ไลค์กด ติดตามแล้วก็ สมัครสมาชิกกันได้นะครับทุกช่องทางนะครับแล้วก็สามารถจะสั่งซื้อเสื้อยืดจากพวกเราได้ทั้ง3รุ่นนะครับเทปหน้าจะคุยเรื่องอะไรต่อนะครับติดตามได้ที่ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ